การแสวงหาตลาดยาง การรวมกลุ่มของเกษตรกร เพื่อป้องกันการถูกเอารัดเอาเปรียบกดราคา อย่างไรก็ตามนะครับ ทุกเรื่อง เอ่อต้องใช้เวลาในการดำเนินการทั้งสิ้น โดยเฉพาะยิ่งการสร้างมาตรฐาน และการรับรองสินค้า รัฐบาลจะพยายามทำให้ราคายางเพิ่มขึ้น และจะไม่ให้เกษตรกรต้องถูกเอารัดเอาเปรียบจากพ่อค้าคนกลาง หากจำเป็น อาจจะมีการกำหนดวิธีการรูปแบบในการขายจำหน่าย สินค้าเหล่านี้ในลักษณะรัฐต่อรัฐ หรือบริษัทเอกชนกับรัฐนะครับ ในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบนั้น การดำเนินการจากน้อยไปมาก ตามความจำเป็นเร่งด่วน เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนนะครับ และที่สำคัญก็จะไม่ให้เป็นภาระกับประเทศ และประชาชนต่อไปในอนาคต ในด้านการบริการประชาชนนั้นได้มีความร่วมมือระหว่างรัฐและประชาชนมากขึ้น ผ่านช่องทางหลายช่องทาง ก็ขอให้กำลังใจเจ้าหน้าที่และประชาชน ทุกคนที่ช่วยกันปรับตนเอง แล้วก็เดินหน้าร่วมกันในการพัฒนาประเทศนะครับ ในด้านการบริการและการให้ความสะดวกกับประชาชนนั้น รัฐบาลมีนโยบายส่งเสริมให้ทุกส่วนราชการได้มีการปรับปรุงแก้ไขระบบราชการ ส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค ส่วนท้องถิ่น ทั้งนี้เป็นการทำงานจากโครงสร้างในปัจจุบันนะครับ เพื่อให้ประชาชนได้รับการบริการได้อย่างทั่วถึงรวดเร็วสะดวกสบาย ลดขั้นตอน ลดเวลา ลดค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่ต้องเสียเวลามาก และที่สำคัญเจ้าหน้าที่ทุกคนนั้นต้องมองประชาชนนั้นเป็นหลักนะครับ เป็นศูนย์กลาง แล้วเราก็เจ้าหน้าที่จะต้องรุกเข้าหาประชาชนนะครับ คือเดินเข้าหาแล้วก็ไปสอบถามปัญหา แล้วก็แสวงหาหนทางในการแก้ปัญหาให้กับเขานะครับ เราเป็นข้าราชการที่ดี ในด้านการจับกุมผู้กระทำความผิด คดีอาชญากรรมนั้น โดยเฉพาะคดีหมิ่นสถาบัน หรือคดีอื่นๆนั้น ซึ่ง ไม่ค่อยได้รับการเอาใจใส่นั้น วันนี้ก็สามารถติดตามจับกุมได้อย่างรวดเร็ว นะครับ ต้องขอชมเชยเจ้าที่ตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ฝ่ายความมั่นคงนะครับ รวมทั้งประชาชนที่ช่วยกันแจ้งเบาะแสเฝ้าระวัง ซึ่งมันก็จะทำให้เกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ในแง่ของพยานหลักฐาน แล้วก็รวดเร็วในการสืบสวนหาผู้กระทำความผิดนะครับ ซึ่งในทุกๆเรื่องที่สำคัญนั้น เราจะดำเนินการสืบหาผู้บงการผู้สนับสนุนทางด้านการเงิน หรือเครือข่ายต่อไปให้ได้นะครับ ด้านการท่องเที่ยว ในขณะนี้การท่องเที่ยวเป็นช่วงไฮซีซั่น จากการรายงานการรวบรวมข้อมูลสถิติการเดินทางจากสนามบิน จากการเข้าพักโรงแรม การจับจ่ายซื้อสินค้า ก็พบว่ามีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเข้ามาในประเทศเพิ่มขึ้นโดยลำดับ อย่างไรก็ตามก็ขอให้เจ้าที่ทุกส่วนนะครับ รวมทั้งประชาชน ช่วยกันดูแลนักท่องเที่ยว และสถานที่ท่องเที่ยวของไทยให้ครบทุกมิตินะครับ ทั้งความปลอดภัย ความสะอาด รอยยิ้ม ราคาสินค้า ความซื่อสัตย์ อัตราค่าบริการต่างๆ เพื่อจะจูงใจให้เขากลับมาเที่ยวอีกในปีต่อไปนะครับ หรือมาบ่อยๆ ก็ต้องขอขอบคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เจ้าที่ตำรวจทหาร ประชาชนทุกคนนะครับ ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจทำให้การท่องเที่ยวของเราฟื้นตัวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในช่วงนี้นะครับ ในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวริมคลองผดุงกรุงเกษมเมื่อวานนี้ผมได้ไปเปิดโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวริมคลองผดุงกรุงเกษมตามนโยบายของรัฐบาลทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีไทย อีกทั้งมีการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวริมคลองผดุงกรุงเกษมและพื้นที่ที่เกี่ยวเนื่อง นะครับซึ่งเคยมีมาก่อนในอดีตนะครับใน พื้นที่ที่มีคูคลองของประเทศไทยในกรุงเทพมหานครนั้นวันนี้ก็ละเลยกันไป แล้วก็ไม่สะอาดนะครับวันนี้ก็หลายแห่งก็สะอาดขึ้นขอบคุณกทมด้วยนะครับทั้งนี้เพื่อก็จะเป็นการอนุรักษ์และฟื้นฟูวิถีชีวิตแบบไทยแล้วก็เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวได้สัมผัสวิถีชีวิตริมน้ำแบบไทยๆในอดีตนะครับมีการผสมผสานการดำเนินชีวิตอย่างงดงาม โดยเฉพาะคลองผดุงกรุงเกษมซึ่งเป็นคลองที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์จัดกิจกรรมตลาดน้ำวิถีไทยคลองผดุงกรุงเกษมขึ้นตั้งแต่สะพานอรไทยถนนลูกหลวงไปจนถึงบริเวณเชิงสะพานมัฆวานรังสรรค์ จะเริ่มตั้งแต่ เมื่อวานนี้นะครับวันที่สิบสองกุมภาพันธ์จะมีไปจนถึงวันที่หนึ่งมีนาคมรวมทั้งหมดสิบแปดวันไม่มีวันหยุด ราชการนะครับ ทั้งนี้จะแบ่งตลาดออกเป็นสองส่วนคือตลาดบกเปิดให้บริการระหว่าง สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา และตลาดน้ำให้บริการระหว่าง สิบห้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาจะได้มีการคัดสรรผลิตภัณฑ์ของดีจากห้าตลาดบกห้าตลาดน้ำในกรุงเทพและจังหวัดใกล้เคียงได้แก่ตลาดนางเลิ้งตลาดหัวตะเข้ตลาดหลวงแพ่งตลาดวัดทองตลาดวัดกำแพงริมคลองบางหลวงตลาดน้ำตลิ่งชันตลาดน้ำวัดสะพานตลาดน้ำคลองลัดมะยมตลาดน้ำวัดตลิ่งชันและตลาดน้ำบางน้ำผึ้งมาเข้าร่วมกิจกรรมครับ ผมก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่สนใจช่วยกันประชาสัมพันธ์และมาเที่ยวกันให้เยอะๆนะครับช่วยขยายต่อไปในพื้นที่อื่นด้วยการจราจรอาจจะติดขัดบ้างแต่เราก็มีรถรับส่งให้นะครับ สำหรับโครงการจักรยานมิตรภาพไทยเมียนมาผมขอขอบคุณหอการค้าจังหวัดตากซึ่งเป็นองค์กรเอกชนที่ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในการมุ่งส่งเสริมพัฒนาด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในท้องถิ่น โดยการสร้างสรรค์กิจกรรมที่นอกจากการส่งเสริมให้เยาวชนรักการออกกำลังกายรณรงค์การประหยัด พลังงานและลดมลพิษแล้วก็ยังเป็นการสนับสนุนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจการค้าและการบริการในพื้นที่อีกด้วยนะครับในแนวชายแดนทั้งฝั่งไทยอำเภอแม่สอดจังหวัดตากและในประเทศเพื่อนบ้านเมืองเมียวดีประเทศเมียนมารวมทั้งส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างพี่น้องประชาชนและเจ้าหน้าที่ของทั้งสองประเทศอาจจะนำไปสู่การเสริมสร้างความร่วมมือในระดับชาติต่อไปซึ่งอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเป็นพื้นที่เป้าหมายของเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษของรัฐบาลนะครับเขตอื่นๆก็เช่นเดียวกันก็ขอกรุณาถ้าพร้อมก็จัดก็ขอให้ดูแลความปลอดภัยด้วยนะครับ ในด้านความร่วมมือรัฐกับเอกชนนั้นวันนี้รัฐกับเอกชนมีความร่วมมือกันมากขึ้นรับฟังความเห็นซึ่งกันและกันถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับภาคเอกชนร่วมมือกับรัฐในการจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ ภาครัฐก็ต้องพยายามหาช่องทางสนับสนุนภาคเอกชนให้ตรงกับความต้องการทั้งรัฐและเอกชนอย่างเหมาะสมรวมทั้งการอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆด้วยนะครับ สำหรับปัญหาราคาสินค้าอุปโภคบริโภคและพลังงานนั้นในเรื่องราคาอาหารพลังงานสินค้าการเกษตรหลายประเภทก็อาจจะมีทั้งขึ้นและลงวันนี้ลงมากเพราะไม่เคยมีใครคิดจะแก้ไขอย่างยั่งยืนโดยเฉพาะราคาผลิตผลทางการเกษตรนะครับเพราะฉะนั้นต้องพิจารณาถึงต้นทางกลางทางปลายทางและก็ภาพรวมด้วยนะครับต้นทางคือผู้ผลิตประกอบด้วยต้นทุนการขนส่งค่าจ้างแรงงานค่าเช่าอะไรก็แล้วแต่เป็นต้นทุนนะครับกลางทางก็คือในทุน เจ้าของกิจการเจ้าของผลิตผลผลิตภัณฑ์ร้านค้าปลายทางคือประชาชนทั้งสามส่วนนั้นก็คงต้องดูแลอย่างเป็นธรรมสมดุลนะครับรัฐบาลไม่เคยนิ่งนอนใจ น้ำมันลงไม่ใช่ว่าแก๊สต้องลงไปด้วยนะครับคงไม่ใช่แบบนั้นเพราะมันคนละส่วนคนละประเภทกันคนละต้นทุนคนละวิธีการ เพราะฉะนั้นถ้า น้ำมันบางประเภทลงบางประเภทขึ้นอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับนโยบายในการสนับสนุนพลังงานของประเทศด้วยนะครับของรัฐด้วยในวันนี้รัฐต้องการสนับสนุนให้ใช้น้ำมันแก๊สโซฮอลด้วยนะครับบางอย่างก็ต้องลดการเพื่อจะลดการนำเข้า แก๊สในประเทศหรือว่าต้นทุน น้ำมันดิบนะ วันนี้ ต้นทุนในประเทศเรามีจำกัดนะครับแหล่งพลังงานเราก็ลดลงก็ยังมีปัญหาอยู่บ้างนะครับแล้วถ้าสมมุติว่าในส่วนนี้ เช่นแก๊สนะครับวันนี้แก๊สในประเทศที่ขุดได้เองนะก็ราคาต่ำแต่เมื่อไม่พอเอาต่างประเทศเข้ามาราคาสูงนะครับกว่ากว่าในประเทศมากนะครับแล้วก็ถ้าเราใช้มากๆมันก็รวมมูลค่าในการนำเข้ามันก็สูงนะก็อันนี้เป็นที่ที่ ยากนะครับที่จะเข้าใจแต่เราก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะอธิบายจะเห็นได้ว่าเรื่องพลังงานเนี่ยให้มีคนออกไปชี้แจงทุกวันนะครับอันนี้ก็ขอให้ทุกคนช่วยติดตามด้วยอะไรที่ไม่เข้าใจก็ถามมาแล้วกันนะครับถ้ามีเห็นเหตุผลเพียงพอก็ตอบได้ก็ตอบได้ถ้ามัน มันไม่ใช่มันก็ตอบไม่ได้อยู่แล้วล่ะนะนะครับเพราะนั้นก็เข้าใจกันบ้าง เพราะนั้นบางอย่างนั้นถ้าเราใช้มากๆไปไม่ประหยัดนะมันถูกมากก็ใช้มาก ความสิ้นเปลืองต่างก็ก็เสียหายนะครับประเทศชาติก็ไม่มีรายได้มามาพัฒนาประเทศเช่น การใช้แก๊สวันนี้มาใช้ในการผลิตพลังงาน นะ เป็นจำนวนมากนะครับทำให้ต้นทุนสูง พอเราจะไปปรับเปลี่ยนใช้ถ่านหินก็ใช้ไม่ได้อีกนะครับก็ยังมีปัญหาอยู่การต่อต้านเหล่านี้ นะจะใช้น้ำก็น้ำก็น้อยลงนะผลิตไฟฟ้าไม่ได้ นะทุกอย่างมันก็พัวพันกันไปแบบนี้นะครับเราต้องแก้ปัญหาที่ความเข้าใจก่อนถ้าเข้าใจได้ก็แล้วก็ช่วยกันว่าเอ๊ะจะทำหาทางทำกันได้อย่างไรถ้าปฏิเสธทั้งหมดมันมันเดินหน้าไม่ได้นะครับแล้วก็รัฐบาลก็ไม่ได้อยากให้ใครเดือดร้อนโดยเฉพาะยิ่งประชาชนคนไทย นะเราต้องดูแลคนทุกกลุ่มทุกฝ่ายนะครับ ถ้าหากว่าราคาน้ำมันลง คนก็หันไปใช้แก๊สน้อยลงนะก็คนลงทุนเรื่องปั๊มแก๊สซึ่งวันนี้ก็ว่ามีน้อยก็ไม่ลงทุนอีกนะเพราะลงทุนไปแล้วไม่คุ้มค่า นะก็ปรับลดมาจากใช้แก๊สมาใช้น้ำมันอีกนะวันหน้าเดี๋ยวพอน้ำมันขึ้นก็ปรับไปใช้แก๊สมันก็วนเวียนไปมาแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องรู้จักการปรับตัวว่าจะทำยังไงรัฐบาลก็เข้าไปดูว่ามันจะเฉลี่ย ราคากันอย่างไรนะครับไม่งั้นมันก็ ถ้ารัฐจะต้องไปดูแลทุกอย่างให้ทุกคนพอใจมันเป็นไปไม่ได้เพราะมันคนละประเภทกันหมดนะครับโดยเฉพาะเรื่องการขนส่งเหมือนกันนะวันนี้ก็หลายๆภาคธุรกิจของไทยนั้นก็เปลี่ยนจากน้ำมันไปเป็นแก๊ส นะวันนี้พอน้ำมันถูกก็จะกลับมาเป็นน้ำมันอีกนะ เอ่อมันก็ทำให้เกิดปัญหานะเกิดปัญหานะครับแล้วก็เราก็ต้องไปเพิ่มการนำน้ำมันเข้ามาอีกน้ำมันดิบนะครับ